ัสดีทุกคนมอน,น้ตุกจะพาไปใส่บริการฟรีเนาะใส่บริการฟรีของศูนย์ฮอนด้าเพิรนลด้ลงมาประจําอยู่บ้านเซโปนเก่าเป็นจํานวนสามมื้อและมีประชาชนจํานวนหนึ่งในลงไปสนใสัหรือไปใส่บริการเนาะเพิว่าฟรีทุกอย่างในนั้นจะมีเปลี่ยนลีนเปลี่ยนหมอกองเปลี่ยนหัวเทียนแต่ว่ามันชีฟรีแท้บอแต่มอน,น้ตุกสิพาไป ใส่บริการว่ามันชีเป็นดังคำที่เขาเว้าหรือเปล่า รอคิวนำเอารลจักของภพยเล่าไปใส่บริการเนาะซึ่งแต่ละคนก็ต้องได้ปฏิบัติบว่าจะเป็นพนักงานทหารตำรวจยามียาผู้ใดเข้ามาต้องได้เล่นคิวเนะาะไปมาไว้ก็ได้ไว้ไปยมาซากรได้ซาสหรับสุขามาซากรเได้นังทาตามสภาพที่เห็นนี่แหละ ใส่บริการก็เป็นจริงตามคำว่าว่าฟรีทุกอย่างซ้ำบนำได้เสื้อมือหนุ่มอีกคนละพื้นสึดคุ้มงานอีกถ้าใครอยากมาใส่บริการกัให้เฝ้ามาเนาะาะว่ายังเหลือเวลาอกีกหนึ่งมือแต่เพิ่นได้มากแต่วัน,วนศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์และตอนนี้เป็นมือที่เฮามาใส่บริการคือวันเสาร์ และวันที่จะเป็นวันสุดท้ายถ้าภัยยังบ่ท่านได้มาใส่บริการกัเคียวมาได้พี่นอง